สวัสดีครับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นเรื่องปรุงแต่งนะธรรมของสัญญาสังขารวิญญาณนามรูป หรือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ พวกคุณจะเอาสิ่งเหล่านี้เป็นตัว บัญญัติบรรทัดฐานว่าเป็นจริงเป็นจัง ไม่ได้นั่นคือความหลงนะฮะ เพราะฉะนั้น อาจารย์วิทย์ไม่ได้สอนอะไรแค่พูดอะไรบางอย่างเล่าเรื่องอะไรบางอย่างแล้วชี้ให้เห็นว่า พวกเธอหลงอยู่ในความคิดความรู้สึกอารมณ์ แล้วเธอมีตัวตนมีความเชื่อมีอุปทานอยู่ในนั้นคิดว่าเป็นจริงเป็นจัง นั่นแหละ แล้วก็หลงกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นมีพระมีโยมมีศีลมีผู้บรรลุธรรมมี พระอรหันต์มีอะไรไปนั่นมันเป็นเรื่องปรุงแต่งเรื่องสมมุติ แล้วคนบนโลกใบนี้มันก็หลงอยู่ในเนี้ยแบบเนี้ย นะฮะ แล้วก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรมหลุดพ้นจริงๆ เข้าใจอะไรอ่ะคิดเอาทั้งนั้นอ่ะ เข้าใจแบบคิดเอาอ่ะ จำเอาอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นธรรมที่จะหลุดพ้นจริงๆอ่ะที่จะพ้นจากความคิดความรู้สึกอารมณ์เนี่ย มันอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า เรื่องการชี้ให้ หมดความรู้ไปเลย นะฮะไม่ต้องรู้อะไรอีก รู้เท่าที่มันรู้มาแล้วในชีวิตนั่นแหละแล้วก็อาศัยมันไปอย่าตกเป็นเครื่องมือเป็นทาสมันแล้วกันนะ อย่าตกเป็นทาสความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์หรือความรู้ทั้งหมด นะฮะตราบใดที่พวกคุณยังไม่พ้นจากตรงนี้พวกคุณก็จะไม่เห็นว่า พวกคุณมีตัวตนอยู่ในนั้น มีผู้กระทำอยู่ในนั้น มีผู้มีศีล มีผู้ได้บุญมีผู้ได้กุศล นะฮะ มีผู้ทำบาปมีผู้ทำกรรม มันไม่ได้เห็นตัวเองดีชั่วอยู่ที่ตัวเราฮะ คิดดีคิดชั่วเราต้องเห็นมันก่อน นะฮะก่อนที่ผัสสะทั้งหลายจะปรากฏขึ้นนู่น ไอ้ที่สอนกันอยู่เนี่ยมันนั่งท่องจำนั่งอวดรู้อวดอุตริ อวดว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่สำเร็จนู่นสำเร็จนี่ แล้วก็เพื่ออยากให้คนเข้ามาศรัทธาตัวเองมาดูแลตัวเอง เอาเงินมาทำบุญเยอะๆคืออุปทานน่ะแล้วก็ จะได้สะสมบุญสะสมกุศลเพื่อทางหลุดพ้น ผมบอกเลยผมไม่มีสันดานเหี้ยแบบเนี้ย ผมบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวเราคุณเห็นประโยชน์คุณจึงทำนะไอ้เรื่องกุศลเนี่ย แล้วกุศลพวกนี้มันเป็นการให้ทานฮะเป็นการสนับสนุนในทางที่ถูก ไม่ใช่การไป การันตีเขา อันนั้นคือเอาความคิดตัวเองไปยัดเยียดให้คนอื่น ผมบอกทุกความคิดความจำความรู้สึกนะคุณต้องแค่อาศัยไม่ใช่ ถ้าตราบใดที่คุณยังหลงอยู่ในขบวนการพวกนี้คุณมีความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนหมดเลย นะฮะ เวลาทุกข์คุณก็มีคนทุกข์อ่ะ เวลาเศร้าก็มีคนเศร้าเวลาสุขก็มีคนสุขอ่ะมันมีตัวคุณน่ะเป็นศูนย์กลางเป็นเจ้าของ ทุกอารมณ์ นะฮะ เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร ย่อมไม่พ้นจากการเกิดต่อไปในชาติหน้า และต้องรับผลกรรมทั้งหมด นะฮะ เพราะว่ามีอุปทานครอบอยู่นี่อวิชชาตัณหาอุปทานครอบ มันก็ยังต้องส่งผล ไปในอนาคตอยู่ นะฮะ มันต้องพ้นออกมานะฮะพ้นจากออกมาจากจิตมโนวิญญาณอัตตาตัวตนหลุดออกมาจากระบบอวิชชาตัณหาอุปทานเกิดความสว่าง เห็นจริงเห็นความจริงตรงนั้นมันถึงจะพ้น ถ้าใครไปถึงจุดนั้นน่ะคนคนนั้นต้องเดินตามอาจารย์วิทย์เท่านั้นเองแล้วจะเห็นว่าอ๋อคนบนโลกใบนี้หลงทั้งหมด แม้แต่เจ้าสำนักแม้แต่พระแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ตั้งตน ย้อนกลับมาตั้งแต่หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานน่ะหลงกันหมดนะฮะ เพราะพระเจ้าไม่อยู่แล้ว ก็เลยประมาทกัน นะฮะเอาคำสอนยึดเอาว่าเป็นจริงเป็นจังแล้วเอาคำสอนของพระเจ้าคำพูดของพระองค์เอามาบัญญัติขึ้นมาใหม่แล้วก็ ยกตนว่าเป็นผู้นำทางศาสนา เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระพุทธเจ้า นะฮะ แล้วก็เอาสวรรค์นรกเอาบุญเอาบาป มาล่อลวงคนไว้ มาควบคุมคนไว้ในกฎเกณฑ์เหล่านี้ ยัดเข้าไปตั้งแต่เด็กจนโต จนคนพวกนี้มันมีตัวตนอยู่ในนั้นจริงๆในเรื่องของธรรมะ เรื่องทางโลกมันก็ทุกข์มากอยู่แล้ว นะฮะนี่แหละคือสาเหตุแห่งความเสื่อม คนก็เลยไปไม่ถึงแก่นคำสอน ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นไตรลักษณ์จริงๆอ่ะ มีแต่แค่รู้ว่าไตรลักษณ์มันไม่เที่ยงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ติดอยู่ในนั้นน่ะ มันต้องพ้นออกมาจากไตรลักษณ์ทั้งหมดนะฮะ ไอการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันต้องพ้นออกมาจากตรงนั้นไม่ใช่มาพ้นมาว่างๆแบบปฏิบัติกันนะแบบกระทำกัน นิ่งๆเฉยๆใสๆไม่ใช่แบบนั้นไอ้นั่นมันอุปทานซ้อนขึ้นมาใหม่แล้วไปหลงอีกแล้ว คือพ้นอ่ะ ต้องหลุดออกมาจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อ่ะที่มันเป็นตัวตนอ่ะให้มันเหลือเหมือนเดิมนั่นแหละมันหนีไม่ออกหรอกเพราะมีร่างกายมันยังไม่ตาย ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ก็ต้องมีอยู่มันมีผัสสะยังไงก็ต้องเกิดคนเรายังมีตามีหู ถ้าหูคุณหนวกคุณก็ไม่มีผัสสะทางหูแล้ว คุณใช้การหูไม่ได้เลยอะ ถ้าตาคุณบอดก็เหมือนกันคุณก็จะใช้การทางตาไม่ได้นั่นคือจบไปแต่ละอายตนะ แต่ถ้ามันจบพร้อมกันก็คือตายนั่นแหละ ผมอุปมาง่ายๆ ให้เห็นภาพเลยว่า แล้วเราไปแสวงหาอะไรอ่ะวิ่งตามวัดตามวาตามพระอริยะบ้าบอคอแตกอะไรอ่ะ คุณเชื่อหรือว่ามีพระอริยะ แบบภาษาที่เขาสมมุติอ่ะ มันเป็นตัวยังไงอ่ะ มีใครพิสูจน์ได้ไหมว่า พระอริยะเป็นตัวยังไงพระอรหันต์เป็นตัวยังไง ความสุขความทุกข์อารมณ์มันเป็นตัวยังไง ไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอกครับแต่มันรู้ได้เฉพาะตน เวลาหิวเนี่ย สำหรับคุณคุณพิสูจน์ได้ด้วยตัวของคุณเองคือการกินแล้วคุณจะอิ่ม นะฮะแล้วกินต้องกินแบบมรรคด้วยนะแบบอริยสัจด้วยนะ ถ้าหิวข้าวเสือกไปกินเหล้าเนี่ยไปคนละเรื่องนะ ถ้าหิวข้าวต้องกินข้าว อิ่มก็ต้องหยุด อิ่มแล้วกินเข้าไปอีกก็ท้องแตกอ่ะมันก็ให้โทษ มันเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะธรรมะคือชีวิตนี่แหละ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นจะมานั่งสอนเราอย่างนั้นอย่างนี้เลย คือคนพวกนั้นน่ะมันสอนน่ะสอนให้เราสร้างอุปทานขึ้นมันไม่ได้สอนให้เราเห็นความจริง คือสอนให้เราปรุงแต่งมโนนึกคิดเอาว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราก็เลยเกิดตัวตนความเชื่อความศรัทธา ความยึดมั่นถือมั่น อย่างเช่นฝรั่งแม่งไม่เห็นเชื่อเรื่องศาลพระภูมิเลย เห็นไหมฮะ แต่คนไทยทำไมมันเชื่อ ก็มันถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ฝรั่งเขาไม่รู้จักเปรต แต่คนไทยนี่รู้จักหมดเลย ผีเปรตเป็นตัวอย่างนั้นอย่างนี้ มือใหญ่ๆยาวๆทำไมไม่มีผีเปรตแบบ เหมือนยาย่าบ้างวะทำไมผีนี่ต้องหน้าทุเรศทุรังเนี่ย มีแบบไหมมีไหมแบบว่า ผีกระสือมีแต่ขาอย่างเงี้ย เห็นไหมเราถูกสอนให้เชื่อว่าผีกระสือแม่งมีแต่หัวเว้ยหัวมันต้องลอยคือนั่นคือผีกระสือ ฮะ นั่นแหละครับเราถูก สอนให้เชื่อแบบนี้มานมนานแล้วจนแม่งยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นตัวตนผีกระสือจริงๆอ่ะ ผีปอบจริงๆอ่ะ คือมันถูก ความเชื่อเหล่านี้ปกคลุมจนเป็น อุปาทานเป็น จิตมโนวิญญาณเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาขึ้นมานะฮะ เป็นภพภูมิขึ้นมาที่เขาบอก แล้วไอ้ภพภูมิพวกนี้เนี่ยมันเหมือนระบบกลไกอะไรบางอย่างอะที่มันขับเคลื่อนต่อไป มันไม่จบสิ้นพุทธเจ้าจึงเรียกว่า วัฏฏะสงสารหรือสังสารวัฏใหญ่นะฮะหลังจากความตายไปแล้วก็เป็นสังสารวัฏระบบสังสารวัฏมันจะหมุนเวียนขับเคลื่อนไประบบวัฏฏะสงสารก็อยู่ในขณะมีชีวิตนี่แหละฮะ ทางใจทางความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่แหละฮะ แล้วเราจะออกจากมันได้ไงโดยไม่ต้องกระทำอะไรนี่แหละปัญหาหลัก มันต้องเห็นนะต้องหลุดออกมาเห็นอย่างเดียว นะฮะ นั่นคือ ความจริงโอเคคลิปนี้จบแค่นี้8 นาทีกว่า สาธุครับสวัสดีครับ